ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cooking Simulator VR กับผมเชฟเอ็นไร้กระดูก เนื่องจากว่าเชฟตาลเขามีภารกิจที่ต้องไปต่างประเทศด่วนนะครับ ผมเลยอาสามาทำแทน ตอนนี้เราจะทำตามเมนูของน้องคนนี้เลยครับผม นั่นก็คือส้มตำอย่างแรกนะครับ ส้มตำสิ่งที่ต้องมีก็คือพวกผัก อย่างที่รู้ว่าส้มตำคือสลัดของบ้านเรานั่นเอง ต้องใช้แครอทมหาศาลจำนวนหนึ่งเลยนะครับ ที่นี่เขาไม่มีมะละกอนะครับผม แต่ถ้าเกิดต่างประเทศเขาจะใช้แตงกวาแทนมะละกอนะครับ พริกสักหนึ่งกำมือ ทีนี้เราได้สารสัตว์ของเราแล้ววัตถุดิบของเราพร้อมเราต้องเริ่มจากการตัดให้เป็นชิ้นๆก่อน ผมได้ร่ำเรียนวิชาวิถีซามูไรมาจากเชฟตามที่เรียบร้อยใช้ skill หยุดเวลา ชกชกชก ขออีกรอบ หยุดเวลา โซ่ ยาวจ้า อืม เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอ้า มันแข็งอย่างนี้เนี่ยฮะ จม ต้องใส่กุ้งด้วยใช่ไหมจริงๆ อ๋อไม่ธรรมดาจริงๆเราทีนี้เราก็ได้สลัดของเราแล้วตำไข่เค็มไข่เค็มเบอร์เก้าเก้าครับผมสองฟองแล้วตามด้วยกุ้งจะไม่ใช้น้ำธรรมดาครับผมเราใช้น้ำมันเดือดๆแทนครับนี่ใส่ไข่ลงไปเลย สวย ต้มอย่างเงี้ยเราจะลองเอากุ้งต้มพร้อมไข่ดูนะครับผมว่ากุ้งมันสามารถสุกพร้อมไข่ทันไหม ไข่ยังไม่ตายผมว่าน่าจะได้ที่แล้วโอเคปิด อืม เราได้ไข่เรียบร้อยแล้วจะสานไข่เป็นแว่นๆนะครับผม ในวิชาซาวโด มุดา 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 โทเบเลโตเกียว จะได้อยู่ นั้นเราจะเอากุ้งใส่ลงไป กุ้งทอดของเราเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวตำมันได้เลยวิธีการตำของเราที่นี่เราไม่มีครกเราจะใช้ถ้วยตวงในการกด ในการบด ตำมัน แทน ครัวเราอย่างที่บอกสะอาดแน่นอนครับ เรื่องสุขอนามัยกินไปไม่เข้าห้องน้ำให้มันรู้ไปครับส้มตำจริงๆต้องกินแล้วขี้แตกนะครับผมแต่ขี้แตกมากขี้แตกน้อยนี่แล้วแต่คนนะครับ โอเค นี่จะเป็นส้มตำประมาณนึงของเราครับหรือไม่เราขาดอะไรไป ส้มตำอย่างที่บอกครับผมของอาหารไทยเราต้องจัดจ้าน ด้วยความเปรี้ยว และความเผ็ด นี่ครับผมพริกร้อยเม็ดของเราบอกเลยว่าจัดจ้านถูกปากแน่นอนครับผมและสิ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อนเก่าแก่น้ำมะนาวครับผมทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวลงตัวอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับผมสักหนึ่งพอ เริ่มหั่นได้ โอ้โห texture อืม ผมถึงกับกระตุกไปเลยจากนั้นเราก็จะใส่ไปส้มตำของเรา โอ้โห frame rate ตก frame rate ตกมาก เดี๋ยวส้มตำของเราใส่ในจานก่อนนะครับผม นี่ครับผม ตามด้วยกองพริกของเราครับผม โอ้โห แซ่บอย่างแซ่บอ่ะเนี่ย ใส่มะนาวไปนิดนึงพริกป่นกับถั่วใส่ไปเยอะๆเลย นี่มันไม่ไม่ใช่ส้มตำแล้วครับมันเป็นลาวาแล้วครับผมตอนนี้ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเชฟที่ดีควรจะมีผักบนอาหารครับผมสักนิดนึง ค่อยๆค่อยๆ อ่า สมบูรณ์แบบ ค่อยๆใจเย็นๆ โอเคลูกค้าส้มตำมาเสิร์ฟแล้ว โอ้ส้มตำจานนี้คนกินแล้วบอกว่าไม่ต้องไปห้องน้ำไม่ต้องไปโรงพยาบาลครับผมจองวัดเลยครับ ทำไมอากาศมันร้อนๆอย่างไรพี่นี่ผมยังไม่กินส้มตำเลยเนี่ย โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไปมาแล้วส้มตำผม ความเผ็ดร้อนนี่มันสี่มิติจริงๆครับผมอย่างแซ่บบอกเลย Everything will be fine ครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืมกด Like Subscribe Share และกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย